จังหวัดศรีสะเกษนำคณะร่วมโครงการวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์สู่ผู้นำเยาวชนเพื่อการสืบสานองก์สามที่ห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้ให้การต้อนรับ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วลัยพรรัตนเศรษฐ์คณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์หัวหน้าโครงการวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์องก์สามนะครับพร้อมคณะทำงานก่อนการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นร่างงานวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์องก์สามสืบเนื่องจากคณะวิจัยได้รับทุนวิจัยจากสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ทำการศึกษาวิจัยเรื่องสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์หรือว่าองก์สามนะครับโดยวัตถุประสงค์สำคัญก็เพื่อที่จะนำไปพัฒนาผู้นำเยาวชนเพื่อการสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์นะครับ ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคใต้นะครับ และเพื่อสังเคราะห์รูปแบบการเข้าถึงราชประศาสนศาสตร์ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของเยาวชนทุกภาคทุกจังหวัดด้วย ซึ่งการประชุมรับฟังความคิดเห็นร่างงานวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์หรือว่าองก์สาม ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มอบหมายให้นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นำคณะทำงานร่วมกันหารือกับหัวหน้าโครงการวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์หรือว่าองก์สามพร้อมคณะนะครับซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จัดกิจกรรมผู้นำต่อยอดแล้วนะครับทางคณะวิจัยจึงต้องนำร่างผลการศึกษาไปดำเนินการนำเสนอแลกเปลี่ยนประเด็นการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องที่เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งจะเป็นการนำเสนอผลการศึกษาวิจัยพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่องานวิจัยสืบสานรักษาต่อยอดราชประศาสนศาสตร์หรือว่าองก์สามในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมีความครบถ้วนถูกต้องมากที่สุด ที่สำคัญครับกลุ่มเด็กและเยาวชนในพื้นที่ก็จะมีความเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการพัฒนาประเทศผ่านราชประศาสนศาสตร์ด้วย กิตภัทรกล้วยนิดภาพข่าวสุภชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน